<laughs> Yee, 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 yee. What's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yay! สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม ซีรีส์จบของเล่นไม่จบอีกแล้วนะครับผมกับ LOKI Season 2 ได้ prop replica จาก LOKI Season 2 มานะครับผมจาก Shop Disney ครับ อยู่ข้างหน้านี้เลยก็คือ TVA Time Stick นั่นเอง นึกออกไหมที่เอาไว้prune นะครับผมนะ Shop Disney ก็ปล่อยอันนี้ออกมาก็สั่งเลยทันทีชอบอยู่แล้ว prop replica นะครับ ราคาอยู่ที่ 99.99 ครับ 100 เหรียญนั่นเอง บวก tax ด้วยนะภาษี แล้วก็ต้องส่งชิปปิ้งกลับมา Shop Disney ที่อเมริกาไม่ส่ง แต่ถ้าเกิดเอเชียเนี่ย มันจะมี Shop Disney สิงคโปร์แต่ก็ต้องมีที่อยู่ที่สิงคโปร์อีก แล้วก็ต้องมีชิปปิ้งส่งกลับมาอีกอยู่ดีแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ลองไปดูบนเว็บและกันสะดวกทางไหนอเมริกาหรือสิงคโปร์ก็ลองดูถ้าเกิดอยากได้นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆ คนได้ดูโลกิซีซั่น2จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 6 EP นะ ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปย้อนดูได้ทาง Disney Plus นะครับผม ก็ว้าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ God of Stories นะครับของเราโลกิสุดยอดมากนะตามกันมานะ character นี้ตั้งแต่แบบAvengers ภาคแรกจนมากลายเป็น God of Story จาก God of Mischief นะครับ แต่เขาประกาศออกมาแล้วนะครับว่ามันไม่มีต่อแล้วนะโลกิซีซั่น3นะ แต่ก็จบแบบหล่อๆ เท่ๆ ไปเรียบร้อยแล้วก็เจ๋งไปเลยนะครับ ส่วนของเล่นของสะสมนะ นี่เลย Miss Minute Funko Pop นะ เคยรีวิวให้ดูแล้วโลกิจากซีซั่น1 character ที่เก็บไว้ซีซั่น2 Funko Pop ก็มีออกมาแล้วเหมือนกันนะครับผมก็รอจัดอยู่นะ เล็งๆเอาไว้อีก 3 ตัวนะครับผมแน่นอนเลย OB ของเราตัวนี้อยากได้มากๆ แล้วก็Renslayer นะ แล้วก็เป็น Miss Minute เป็นเวอร์ชันขาวดำ แล้วก็ Timely อีกตัวหนึ่งที่อยากจะจัด 3 ตัว แอบอยากได้ Mobius นะครับ ใส่ชุดเหมือนกันนะ แต่เรามี Mobius แล้วก็เลยเฉยๆ แล้วก็มีเป็นเวอร์ชันดอนขี่เจ็ตสกีด้วยแบบนี้ก็เท่ แต่ที่แน่ ๆ จัดแน่นอนนะ วันนั้นรู้อยู่แล้วว่าพ็อปต้องทำนะครับ กับภาพสุดท้ายซีนสุดท้ายเป็น Pop Deluxe ตัวนี้นะ God Loki ครับ นี่เลยอยู่บน throne เสียดายไม่มีมียก <laughs> เส้นไทม์ไลน์แบบ branch สีเขียวๆนะ ถ้าเกิดพ็อปทำเป็นเส้นๆ ออกมาแบบให้โลกิถือมันก็จะเท่มาก ตัวนี้ก็ pre-order ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวรีวิวให้ดูแน่นอนกับ Funko Pop Loki Season 2 เอาล่ะ เดี๋ยวไป unboxing ดู Time Stick อันนี้กันว่าเจ๋งไหมนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเดี๋ยวขอย้อน prop replica ของโลกิใน collection ที่ 10K ให้ดูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง ชิ้นแรกครับผมนี่เลยกับ Tesseract นั่นเองนะครับ อันนี้คืองานของค่าย King Art นะครับ King Art เนี่ยเลิกผลิตแล้ว บริษัทปิดไปแล้ว งาน rare มากชิ้นนี้ เป็นหนึ่งในชิ้นที่แบบว่าชอบมาก ๆ นะ Prop Replica Collection อันนี้ หายากแล้วครับ ต้องไปดูว่าแบบใครจะยอมปล่อยหรือ resale มือสองอะไรอย่างเงี้ยออกมาหลายปีมากๆแล้ว ถ้าใครจำกันได้ก็คือ Avengers ภาคแรกนี่แหละ โลกีลงมาเพื่อตามหา Tesseract แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนนะ tube แบบว่าของแอสการ์ดอะที่ธอร์เอาใส่กลับไปนั่นเองนะ แล้วก็นี่แหละบิดบุดจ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 ุดแล้วก็ไปโผล่อยู่ TVA อะไรประมาณนี้ สวยมากอันนี้นะครับ สวยจริงๆ สวยจริง ๆ ชิ้นนี้จำไม่ได้แล้วว่าได้มาเท่าไหร่ตอนนั้นนะ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ก็คือบิดฟุฟแล้วก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ สีน้ำเงิน Tesseract Space Stone นั่นเองที่อยู่ข้างในอันนี้นะครับฟูชิ้นต่อมาครับกับ Loki Scepter นั่นเองนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเหล็กเลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีของค่าย King Arts ก็ทำมา แต่ตอนนั้นไม่ได้จัดและ King Arts จะแพงแล้วมีoption ให้เลือกก็คือของ HCMY Studio นี่แหละ ราคาจะเบาลงมาหน่อย ก็เลยจัดมางานสวยเหมือนกันนะ Details นู่นนั่นนี่ดีเลยนะเหล็กหนักเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยตรงนี้ไฟน่าจะถ่านหมดแล้ว <laughs> หรือเอาถ่านออกไปแล้วแหละ นานแล้วไม่ได้ใส่ก็จะมีไฟขึ้นนะ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เท่มากนะครับ อาวุธของโลกิก็เห็นตั้งแต่ตอน Avengers ภาคแรกเหมือนกันใช่ไหม Mind Stone นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ Control Avengers นี่เลย หนัก ๆ เล่นเป็น weight ได้เลย <laughs> อีกหนึ่งชิ้นมีดสั้นของโลกินั่นเอง อันนี้ก็เป็นเหล็กแต่ไม่มีคมนะครับ ค่ายที่ผลิตเป็นค่ายที่เขาทำ prop น่าจะอยู่อังกฤษหรืออะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ทำออกมาขายตอนนั้นก็เห็นเจ๋งดีอยากได้นะนี่ก็สวยดีเคยรีวิวให้ดูแล้วแหละนะครับผมนี่เลยจากโลกิซีซั่น1และผมก็มีนี่อะไรครับจากโลกิซีซั่น1อันหนึ่งก็คือเป็น 3D print นี่เลยเขาของโลกิ President นะครับ จริงๆแล้วจะมีเขาโลกีหมวกโลกีของ King Arts อีกใบหนึ่งนะใบนี้เลยนะที่เป็น original หมวกของโลกีนะโลกีก็มีหมวก 2-3 ใบแล้วเนี่ยล่าสุดซีซั่น2ก็มีเขาใหม่แล้วเหมือนกัน แต่ของ King Arts เนี่ยเอาไปส่งไปทำสีอยู่นะยังไม่ได้กลับมาสักทีหนึ่งนะก็ไม่เป็นไร อาจจะเคยรีวิวไปให้ดูแล้วเหมือนกันนะไอ้ King Arts ใบนี้พอได้มานานแล้วพร้อมกับไอ้ตัว Tesseract นั่นแหละ คราวนี้เรามาดูชิ้นใหม่ล่าสุดกันครับผมกับ Time Stick นะครับ มาแกะเลย ของจริงๆแล้วเนี่ย prop นะ ที่ Shop Disney จะมีอีกชิ้นหนึ่ง แต่มันไม่เหมือนเป๊ะ แต่เป็น Limited เหมือนกันก็คือเป็น TVA Handbook อันนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็น prop จากใน ซีรีส์ที่อยากได้มากที่สุดเลยจะบอกให้ แต่ยังไม่มีใครทำออกมา อยากได้ว่ามันเหมือนกับในหนัง มีรายละเอียดที่ OB นะกับ Timely เป็นคนเขียนเอาไว้อะไรแบบนี้อยากรู้ว่าแบบเอ้ยมันสร้างนู่นนั่นนี่อะไรยังไง แต่คงยากมากนะ ในซีรีส์มันก็คงไม่ได้มีรายละเอียดแบบเยอะๆอะเต็มเล่ม มันก็จะมีเป็นเหมือนอันเนี้ย limited ข้างในเปิดมาเป็นเหมือนเป็นลาย TVA แล้วก็มี key lime pie นะครับ แล้วก็มีเห็นเหมือนเป็นแบบว่าข้างนอกทำออกมาเป็น journal เป็นสมุดจดอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นปกสีส้ม TVA เฉยๆ ใครอยากเอามาแบบเก็บเล่นชอบนะ handbook ก็ลองไปหาดูกันเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าเก็บเหมือนกันสำหรับ TVA Handbook เปิดออกมาครับ กล่องเป็นกล่องกระดาษนะ แต่ทำลายให้ดูว่าเป็นสีเหมือนอารมณ์เป็นเหล็กนะครับ และข้างในก็เป็นถาดออกมาแบบนี้ ฟุบแล้วก็นี่เลย TVA badge อยู่ตรงกลางนี้ ข้างนอก แกะ badge ออกมาก่อนเลยดีกว่า เป็นเหมือนจะเหล็กเหล็กเหล็ก Time Variance Authority for all time always <laughs> ฟึบนี่เลยครับ แจ๋วเลยนะ เป็นพินเหล็ก แล้วก็เป็นแม่เหล็ก เนี่ยเลย นี่ไง ข้างหลังปึ๊บ นี่เลย เราก็เอามาใส่ได้เลย ตอนนี้เสื้อใส่เป็น Pizza Planet อยู่ <laughs> ไม่มีชุด TVA อ๋อถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อผ้า TVA มี Hot Topics นะครับ Hot Topics นะ ไปดูเลยร้านมีเป็นชุดเอี้ยม มี hood มีอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบเสื้อผ้า TVA นะสายคอสเพลย์ไปดูกันได้ hottopics.com อ่ะ เรียบร้อย Badge TVA คราวนี้มาดู Time Stick กันฟูฟเปิดออกมาครับผมเป็นชิ้นเดียวเลยแบบนี้ น้ำหนักหนักอยู่นะ แต่คิดว่ามันเป็นพลาสติกแต่อุ้ย ฝั่งนี้ มันมีน้ำหนักอะ่ะ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวแกะดูกันครับ โอ้ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบพลาสติกของเล่นงองแงงเลยไอ้อันนี้ไม่งองแงงแล้วนะ อันนี้ไม่งองแงงแล้วนะ เพราะตรงนี้หนักเลยอ่ะ อารมณ์ก็1 ต่อ 1เลยนะครับ อ่ะ ดูกันจะชัดด้ามตรงนี้หนัก เป็นเหล็ก แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นเหล็กอยู่ มีตรงเนี้ยเป็นพลาสติกแล้ว แล้วก็ตัวประกบพวกนี้สีเงินเงินเป็นเหล็ก ก็เลยอารมณ์เป็นแบบว่าน้ำหนัก prune stick <laughs> time stick หมุนยังไงอะไรได้ เดี๋ยวลองก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บจับหาที่ใส่ถ่าน เพราะว่ามันมีระบบไฟด้วย นี่เลย ก็น่าจะอารมณ์แบบ lightsaber แน่ว่าแล้วเชียว เหมือน lightsaber เลยนะ มีใส่ถ่านมาให้เป็น 3A 3 ก้อนครับ นี่ ระบบเสียงก็น่าจะมีนะลำโพงอยู่ตรงนี้อารมณ์เหมือน lightsaber จริงๆนะทำง่ายเลยเพราะตอนนี้ดิสนีย์ก็นะ Star Wars ก็ลิขสิทธิ์ก็ผลิต lightsaber ไม่หยุดเหมือนกัน ก็เริ่มทำ prop พวก Marvel ออกมาเรื่อยๆ เหมือนกันแบบนี้ที่ shop ดิสนีย์ก็แจ๋วไปเลยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้มีอารมณ์สวิตช์น่าจะอยู่ตรงนี้แน่เลย ใช่แล้วปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ดู แค่นี้เหรอ เฮ้ย โอเค อ่ะ ก็คือมันมีเสียงแบบ เหมือนแบบว่าไอ้ stick มันทำงานอยู่ แล้วก็ไฟมันจะกระพริบ เห็นไหม นี่เลย แล้วถ้าเกิดเราเอาไป prune ช็อต นี่เลย ช็อตเจ้า Miss Minute ได้ไหม เหมือนกระแทกแล้วมันก็เปลี่ยนเสียงเป็นแบบว้าวๆเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็กลับมามือเหมือนเดิม โอเค ไม่ใช่แบบว่า คือตรงนี้มันไม่ได้เป็นปุ่มจิ้มเข้าไปอะไรอย่างงี้ มันเป็นแรงกระแทก แล้วก็เหมือนว่า นะ เราไปพรูนใครเพื่อนะส่งเขาไปอีกที่หนึ่ง เสียดายมันไม่ได้สั่น ไม่มีระบบสั่น แต่ชอบตรงเนี้ย โอเค ครับ และปิดเป็นก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กแค่นี้เลย นะ จบแล้วครับ 100 เหรียญ <laughs> แต่เป็น prop 1 ต่อ 1 แล้วก็นะ ดีที่ยังเป็นเหล็กเป็นอะไร ไม่ได้อารมณ์เป็นของเล่น แจ๋วเลย ว้าวเลย อ่ะ แสบมาก ส่งเจ้าไปอยู่ที่ Earth ไหนดี <laughs> เจ้า Miss Minute นี่ลอง ปิดไฟ นะ Miss Minute ตัวนี้ glows in the dark เรืองแสง นี่เอา time stick เข้ามา <laughs> นี่แหละความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ ช็อต <laughs> นี่แหละ เดี๋ยวก็เอามาวางรวมกันกับ Miss Minute นู่นนั่นนี่นะแหมแอบอยากได้ TVA Handbook แล้วนะ เจ๋งมากโลกีซีซั่น2 เดี๋ยวรอ Pop God โลกีมาอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ แจ๋วๆเลยนะอ่ะสนุกมากซีรีส์ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันนะครับสำหรับโลกีซีซั่น2นะ แล้วเจอกันครับทุกคน for all time always.